Leceipt ซอฟต์แวร์ etax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นวิธีการส่งเอกสารนะคะ ในส่วนของหน้าลูกหนี้การค้า โดยเป็นการส่งเอกสารทางอีเมลค่ะ หลังจากที่เข้ามาสู่หน้าหลักของซอฟต์แวร์ Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้คลิกที่หัวข้อที่ชื่อว่า ลูกหนี้การค้าค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแสดงนะคะ วิธีการส่งอีเมลนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือว่าการส่งอีเมลนะคะ ทีละเอกสารนะคะ แล้วก็การส่งอีเมลทีละหลายเอกสารค่ะ เรามาเริ่มดูที่การส่งอีเมลทีละเอกสารค่ะ โดยให้ไปที่เอกสารที่ต้องการส่งอีเมลนะคะ จากนั้นนะคะ ให้สังเกตปุ่มเลือกด้านขวามือสุดค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นคำว่าอีเมลค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นเป็นอีเมลปลายทางค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ส่งอีเมลค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูที่อีเมลปลายทางนะคะ ตรงนี้ก็คือจะได้รับนะคะเป็นเอกสารนะคะ ลูกหนี้การค้านะคะ ซึ่งในนี้ก็คือเป็นเอกสารใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการส่งอีเมลนะคะ เอกสารลูกหนี้การค้าทีละหลายเอกสารค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้สังเกตที่ปุ่มวงกลมหน้าคำว่าวันที่สร้างเอกสารค่ะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ไปที่จุดสามจุดค่ะ แล้วให้คลิกคำว่าส่งอีเมล จากนั้นให้คลิกคำว่ายืนยันค่ะ และที่อีเมลปลายทางนะคะ ก็จะพบกับเอกสารลูกหนี้การค้าที่ถูกส่งมาค่ะ ส่วนนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม